สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 101 ปอนด์มุมแดงมินโฮโชติบางแสน พบกับมุมน้ำเงินแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊ส คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 123 ปอนด์มุมแดงตะวันฉาย วีเคเขาใหญ่ พบกับมุมน้ำเงินรุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่ม TN มวยไทย คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 113 ปอนด์มุมแดงเป๊กปตท.ทองทวี พบกับมุมน้ำเงินน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 119 ปอนด์มุมแดงธีรเดชช้างนครศรีพบกับมุมน้ำเงินเพชรสยามจอพัทริยา ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถาม รายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pakyok168 พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง @pakyok168 ครับ เปิดหัวคู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 101 ปอนด์มุมแดงมินโฮโชติบางแสน อายุ 17 ปี สูง 160 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดกรุงเทพ ซ้อมที่เสือก้าวมวยไทย ชื่อเดิม เพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดมัดตีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดมีนาคม 67 ชนะคะแนนเปอร์เช่ออูดอุดร เมษายน 67 แพ้คะแนนภูดาวออโต้อาวัน ตุลาคม 67 แพ้คะแนนศิลาชัยดาบชานกองปราบ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สอายุ 17 ปี สูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่แสงทองค้าแก๊สชื่อเดิมยอด IQ อวัฒนา เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดสิงหาคม 67 ชนะคะแนน สิงห์ทุ่งสง VK เขาใหญ่ กันยายน 67 แพ้คะแนนสไนเปอร์ออูดอุดร พฤศจิกายน 67 ชนะน็อกยก 2 เพชรน้ำทิพย์ 1 ชัยวัฒน์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความหนักแรงของอาวุธ การยืนระยะดีกว่าบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ออกไปก่อนที่มินโฮโชติบางแสนจะเบียดชนะแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สไปได้อย่างสนุกครับ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 123 ปอนด์มุมแดงตะวันฉาย VK เขาใหญ่อายุ 17 ปี สูง 162 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดอุดรธานี ซ้อมที่ศิริลักษณ์มวยไทย ชื่อเดิมตะวันฉายบูมเด็กเซียน เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายหน้าดีเข้าออกรวดเร็ว ต่อยหมัดหนักแรงหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล่าสุดพฤษภาคม 67 แพ้คะแนนแสนวริศ MC ซุปเปอร์เล็กมวยไทย สิงหาคม 67 แพ้น็อกยก 1 เฟสเอราวัน ตุลาคม 67 ชนะคะแนนไม้สางเงินสอยิ่งเจริญการช่าง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน รุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่ม TN มวยไทย อายุ 18 ปี สูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ TN มวยไทยยิม ชื่อเดิม รุ่งเรืองเล็กบางกอกอะไหล่ยนต์ เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งปั้มรัดมัดตีโยนเข่าแทงยัดไส้มีหมัดหนักแรงกล้าแลกกล้าสวนบูดูดันครับ3ไฟล่าสุดพฤษภาคม 67 ชนะน็อกยก 5 เก่งสยามสิทธิ์บอลสกล กรกฎาคม 67 แพ้คะแนนเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล ตุลาคม 67 ชนะคะแนนท็อปกันลูกเจ้าพ่อลงต้ม เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ เบื้องต้นคู่นี้ชอบไปที่เวทีชก ประสบการณ์ผ่านมวย จังหวะฝีมือความเร็วและวงนอกดีกว่าครับ ความหลากหลายของอาวุธมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ตะวันฉาย VK เขาใหญ่จะบทชนะรุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่ม TN มวยไทย ไปได้สนุกมันแล้วใจมีลุ้นครับ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 113 ปอนด์ มุมแดงเป๊กปตททองทวี อายุ 19 ปี สูง 164 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดยโสธร ซ้อมที่เพชรสมนึก ชื่อเดิมเป๊กเพชรสมนึก เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง เดินชน 5 ยกครับ 3 ไฟล่าสุดสิงหาคม 67 ชนะน็อกยก 4 ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม กันยายน 67 ชนะคะแนน ยอดบัวงามลักกี้บันเทิง ตุลาคม 67 ชนะน็อกยก 4 เพชรนำชัยสจโต้งประจีน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง อายุ 23 ปี สูง 162 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่สสมหมาย ชื่อเดิมดาวินชีลักกี้บันเทิง เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งปั้มรัดมัดตีนอกได้ในดีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดธันวาคม 66 ชนะคะแนนเพชรเอกเกตจำรูน มีนาคม 67 แพ้น็อกยก 1 ยอดดอยแก้วสำลิด กันยายน 67 ชนะน็อกยก 2 เพชรน้องฟาร์มช5ประยักษ์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้เบื้องต้นชอบไปที่ประสบการณ์ผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า ทางมวยจังหวะฝีมือความเร็วและวงนอกดีกว่า ความหลากหลายของอาวุธมากกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงจะเบียร์ชนะเป๊กปตททองทวี ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 119 ปอนด์มุมแดงธีรเดชช้างนครศรีอายุ 20 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่ค่ายสอภูมิพัฒน์ชื่อเดิมอำนาจเดชสิทธินายกโมด เป็นมวยเข่าในเหนียวสาดแข้งต่อยหมัดนำปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดูดันครับ 3 ไฟล่าสุดกรกฎาคม 67 ชนะน็อกยก 3 เวนอมลักกี้บันเทิง กันยายน 67 ชนะน็อกยก 4 เพชรตาปีพิวผ้าใบ ตุลาคม 67 ชนะคะแนนจอมโหด JP Power มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เพชรสยามจอพัทริยา อายุ 18 ปี สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ค่ายจอพัทริยา ชื่อเดิมเพชรสยามเดชเพชรสีทอง เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้าย ปั้มรัดมัดตี มีหมัดมีศอกสวนแรง ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดกรกฎาคม 67 แพ้คะแนนเพชรศิลาวออุลุชา สิงหาคม 67 แพ้น็อกยก 3 เพชรสังวานสอสมานกาเมน ตุลาคม 67 แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ เบื้องต้นคู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก ความตั้งใจในการซ้อม จังหวะฝีมือความเร็วและทางมวย วงนอกดีกว่าครับ ความหลากหลายของอาวุธมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรสยามจอพัทยา จะบทชนะแจ้งเกิดได้จากธีรเดชช้างนครศรีไปได้อย่างสนุกมันแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.คู่ที่ 1 มินโฮ โชติบางแสน จะเบียดชนะแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊ส คู่ที่ 2 ตะวันฉาย VK เขาใหญ่ จะบทชนะรุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่ม TN มวยไทย คู่ที่ 3 น้องแชมป์ลักกี้บันเทิง จะเบียดชนะเป๊กปตท.ทองทวี คู่เอกคู่ที่ 4 เพชรสยามจอพัทยา จะบทชนะแจ้งเกิดได้จากธีรเดชช้างนครศรีไปได้สนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ